มาครับ เอานิ้วไปแลกที่ของในบังเกอร์เองนะครับ แกพามาเลยครับ ถึงขั้นโป๊เปลือย
โหล
ปึ๊บ เข้าไปครับ มีอะไรก็แลกไปให้หมด
บ้านลูกตู้150
ก่อนบังเกอร์ A จะปิดล็อกครับใน7ชั่วโมงข้างหน้า
2 โล
ตอนนี้เราสามารถวิ่งเข้าออกได้สบายๆ เราก็ชอบวิ่งชนกันจังนะ วิ่งติดนั่นติดนี่
ฮัลโหลพี่เล็ก ยูกินะคิดถึงพี่เล็กแล้วก็อยากคุยกับพี่เล็กมากๆนะคะ นี่นางยูกิที่ฉันโทรหาแกเนี่ยนะอยากให้แกช่วยดูแลเพื่อนของฉันคุณมาริกา มาริกา มาริกาไหนคะคุณเล็ก
เราเอานิ้วมาแลก
ทำงานแทนฉันที่ไร่ตลาด ตั้งแต่เช้าแล้วนะ นี่แกยังไม่เจอฉันอีกเหรอ จะไปต่อว่าอะไรอีกเหรอคะ ไม่เห็นมีนะคะคุณเล็ก มีแต่คนชื่อมาริสลาค่ะ
โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับของ
มาริสลาไหน
ถือปืนไว้หน่อย ถือปืนไว้หน่อย
มาริสลาที่คุณวิศวัตส่งมาไงคะ
ตูเปิดไม่ได้ครับ โอ้โห มีปืนเลเซอร์อีกอะ
ก็รีบเป็นผู้จัดการไร่เองค่ะ แล้วเมื่อกี้
โอเค
ทำงาน
แค่นี้แหละ
ว่ายังไงนะ
แต่เดี๋ยวเราไปแวะไป dealer ด้วยนะฮะ dealer อยู่ใกล้ๆ
สีเบียร์เปียกเอาลงไหม
เอา
เอา
มาก็มีเยอะไหม
ลังเดียว ลังเดียว
เอา
หลง
เดี๋ยวเราไป dealer ครับ dealer ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ แค่ไปเอาของ
ดีหลง
แค่ไปดูครับว่าเขาคุยอยากได้อะไรนะฮะ
ไม่โทรมาได้ไหม
dealer ครับ
ไม่มี
dealer นี้มันไม่มีวิทยุสื่อสารครับ เราต้องวิ่งหมายหาเอง เผื่อบางทีอาจจะเป็นของสำคัญนะฮะ คือถ้าเราแลกได้ก็แลกได้ ก็เอาไปแลกแค่นั้นเอง แต่ถ้าแลกไม่ได้ก็ช่างมัน
เออเลยโอนตู้จำราคาไม่ได้ถามไม่ถึง
โอเค รีบไปรีบคุยครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาของอีเวนต์อีก
จำไม่ได้
ของเยอะในระดับหนึ่งครับ เดี๋ยวขอจดก่อนนะครับ หินแท่ง
ทำไมถึง
10นะครับ แล้วก็เหล็กแท่ง
ไม่เป็นมอลลี่
5 ไม้แท่ง
คุณ
10 หนัง
ไม่
ฟอกแล้ว 5 นะครับ 15 15 โอเค เดี๋ยวมา รีบไปเอาของ
พี่วัดจะไปอยู่ที่ไหนสักแห่งใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า
เบียร์
ของที่แรกแล้วเราจะได้อะไรนะครับ
คุณเล็กเกลียดพี่วัด ต่อไปเนี้ย
รีบวิ่งเลย ทันไหม น่าจะทันแต่เดี๋ยวเราไปเอาอีเวนต์ก่อน
201ลังเขาแถมมาลังนึงอ๋อ
เราต้องรีบเอาของไปเก็บก่อนนะฮะ กล่องอีเวนต์จะหมดใน 13 นาที ซึ่งปกติเราอยู่บ้านเราก็ใช้เวลาเยอะอยู่แล้ว
มาหาฉันอยู่นี้เลย มอลลี่เป็นเพื่อน พี่วัด อะไรนะ
เอาปืนออกก่อน
เธอนอนแล้วเหรอ ไม่ได้
โยนใส่ครับ ทองแดงเอาโยนใส่นี่ก่อน เก็บไว้นี่
มอลลี่
เหล็กยังไม่มีเวลาเผาครับ ไปขายสี สปริงครับ เดี๋ยวเราต้องเอามีอาหารมีอาวุธพกติดตัวไปหน่อยนะฮะ เพราะว่ากล่องอีเวนต์ ประมาณนี้ครับ อาหารไปกองหนึ่งโอเค แต่เดี๋ยวคงต้อง กินอาหารเพิ่มหน่อยนะฮะ โอเค เสื้อผ้า เกือบลืม เมื่อกี้เราแก้ผ้าไปเรานึกว่าของจะให้เยอะนะฮะ โอเค รองเท้าคู่นี้ไปเก็บ เอาเต็ม เอาหมวกไว้นี่แทน เอาเสื้อผ้ากองใหม่นะครับ โอเค ถืออาวุธพร้อม ทำเวลาครับทำเวลา
มอลลี่เกลียดแม่สิคะ
ครับลุย ไปเอาอีเวนต์ก่อน สองอีเวนต์บางทีอาจจะมีชุดเครื่องยนต์ ปึ๊บวิ่งเลยครับ เจอซอมบี้ขวาง โอเค เป็นการทำเวลาที่ดีครับ นี่เด็ มีด เราก็ใช้เลยนะฮะ ไม่ต้องเสียเวลา แล้วเราก็ วิ่งกลับครับ จริงๆ เมื่อกี้เราน่าจะเอาเตรียมของมาเลยนะ จะได้ใช้ energy นิดหน่อย อ่ะ ไม่เป็นไร
จะทานกาแฟเย็นเหรอคะคุณวัด
วิ่งครับ
ตั้งแต่คุณกลับมาจากเยี่ยมคุณเล็ก คุณก็เอาแต่นั่งนิ่ง แล้วก็ทำหน้าเงียบคุณก็หมดไปเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ แต่ตอนนี้คุณยังไม่รู้นะคะ
มันใช้อิฐแท่ง
ว่าคุณเล็กไปตรวจอะไร
นะครับ จริงๆอ่ะเราไปเลยก็ได้แล้วค่อยกลับมาอีกรอบนึงนะ ไม้แท่งใช้10
แต่ถ้าจะต้องปล่อยไว้ แล้วคาใจกันไปตลอดชีวิต
เหล็กแท่ง5 นะครับ
คุณเล็กคงจะยิ่งแย่ไปกว่านี้นะคะ
แล้วก็หนัง5
ถึงเวลาแล้วค่ะ
จะไม้หินแท่งเหล็ก 5ไม้
ที่คุณเล็กจะต้องยอมเลิกที่มันเป็น
โอเค ไป
และสิ่งที่คุณเข้าใจ
ของที่แรกมันแค่ชิ้นเดียวครับ ไม่ต้องคิดมาก วิ่งไปเลย เดี๋ยวค่อยกลับมายัด
โซดาโซดาใหญ่กี่บาท
โซดา30 คลิปนี้ยาวนิดนึงครับ วิ่งไปวิ่งมา เราสังเกตดูนะครับ ถ้าเราจะมา dealer นี้ปุ๊บ เรากดเดินไปก่อน 29 นาที ใช้ 39 Energy นะฮะ37 แล้ว แต่เรา Energy ไม่พอ เรากดเพิ่มความเร็วเลย ดูโฆษณา นะครับ ก็เสียเวลาให้ดูโฆษณานิดนึง
คุณวิทย์คะ แล้วค่ะเช้าแล้ว กี่โมง 4:00ค่ะ โอ้ยเช้าไป
จึ๊บพอเราดู Energy ปุ๊บจาก 13 กลายเป็น 28ยังไม่พอ อ้าว <laughs> อยู่ๆมันให้เรานั่นครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรากดเล่นอะไรสักพักนึงมาดูใหม่ เห็นไหมให้ดูโฆษณาอีกแล้ว ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่ให้เราดูโฆษณาครับ วันหนึ่งเราสามารถดูโฆษณาเพิ่ม Energy ได้ประมาณ 5-6 ครั้ง
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่เลี้ยง
ปิด ปุ๊บ
คุณวิทย์ไม่ได้มีของเยอะแยะอะไร
Energy มาเต็ม วิ่งเลยครับ ยังอัดอยู่เนาะโอเค แค่นี้เองครับ วิธีเพิ่ม Energy แบบง่ายๆ ไม่ต้องเสียเงิน
คุณวิทย์เหรอคะ
ไม่ต้องเสียเหรียญเนี่ยฮะ เหรียญทอง
อย่า
62 เหรียญที่อยู่มุมซ้ายจอบนนี่ฮะ ไม่ต้องเสีย ตึ๊บ
ยังนอนอยู่ค่ะ
เราเข้าไป
ห้องนอน นอนตี
แล้วเราก็วิ่งมาดิว ดูซิได้อะไร ไอ้ของแปลกๆเนี่ยเราไม่เคย รับข้อเสนอ แบบนี้นะฮะ เปิดเลย โอ้ ลูกซอง โอเคครับ ในระดับหนึ่ง หมดแล้ว Energy นะครับ เที่ยวนี้เราก็เดินกลับแล้ว ขอตัดคลิปนะครับ